เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีนิทาน จะมาเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่อง อยากฟังไหมคะ
อยาก
เด็กๆลองทายสิคะว่านิทานเรื่องนี้เรื่องอะไรเอ่ย ใครจะ ตอบคำถามครูบ้างคะ อ่ะน้องอิงฟ้าก่อนค่ะ
เรื่องเต่า
เรื่องเต่าค่ะ น้องอันนาค่ะ
เรื่องปูค่ะ
เรื่องปูค่ะ น้องน้ำมนต์ค่ะ เรื่องอะไรคะครูไม่ได้ยินค่ะ
เรื่องปูค่ะ
เรื่องปูค่ะ น้องมินิน ปลา น้องเฟรมนะครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่องปูครับ
เรื่องปูครับ น้อง นาเดียค่ะ
เรื่องเต่า
เรื่องเต่าค่ะ น้องทามครับสุดท้ายแล้วนะคะหนึ่งคนสุดท้ายน้องทามครับเรื่องอะไรครับ เรื่องปูครับมา อยากฟังหรือยังคะ อยากฟังแล้ว พร้อมแล้วนะคะ นิทานเรื่องอะไรอยู่ใน น้ำ พิสมัยสุวรรณวารีแต่งเรื่อง จันยาเรืองมาลัยแต่งคำ วรนาถสุวรรณมาลีวาดภาพ อะไรอยู่ในน้ำ ปลาสามตัว อะไรอยู่ในน้ำ ปูก้ามใหญ่ อะไรอยู่ในน้ำ ลูกเต่าตามแม่ อะไรอยู่ในน้ำ กุ้งก้ามโต อะไรอยู่ในน้ำ ปลาหมึกแสนงาม อะไรอยู่ในน้ำ หอยสีคราม อะไรอยู่ในน้ำ ม้าน้ำทั้งครอบครัว อะไรไม่ควรอยู่ในน้ำ เด็กๆคะนิทานเรื่องนี้จบแล้วค่ะ มี ใครหรือมีอะไรอยู่ในนิทานเรื่องนี้คะ ใครจะบอก คุณครูได้คะ น้องไอคอนก่อนค่ะ มีอะไรคะ
ทะเลครับ
มีทะเล น้องปวินค่ะ
มีปลาครับ
มีปลาค่ะ น้องตังเมค่ะ
มีหอยค่ะ
มีหอยค่ะ น้องทามครับ น้องทามมีอะไรอยู่ในนิทานเรื่องนี้ครับ มีปูครับ น้องมินมินค่ะ
มีปูค่ะ
มีปูค่ะ น้องมังกรค่ะ ใครจำได้บ้างว่ามีอะไรบ้าง น้องมังกรมีอะไรครับ
มีเต่าครับ
มีเต่าครับ น้องอิงฟ้าค่ะ
มีม้าน้ำค่ะ
มีม้าน้ำ เอาสุดท้ายน้องมิรินค่ะ
มีปูค่ะ
มีปูค่ะ เด็กๆคะ เรื่องนี้อะไรอยู่ในน้ำ เด็กๆบอกคุณครูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ช่วยกันตอบอีกครั้งหนึ่ง
มี
มีอะไรคะ
ม้าน้ำ
มีม้าน้ำมีเต่า
เต่า
มีปู มี
วา
อะไรคะ
ปู
มีวาฬด้วย แล้วมีอะไรอีกคะ
มีปลา
มีปลา นอกจากมีปลาแล้วมีอะไรอีกคะ
ไม่รู้
มีตัวเล็กๆ มีอะไรคะ
ปูน้ำ
มีปู มีเต่า แล้วก็มีหอย เด็กๆเคยเห็นสัตว์เหล่านี้ไหมคะ เคยไหมคะ
เคย
เคย คุณครูจะถามเด็กๆว่า ทำไมเราจึงบอกว่า สัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์น้ำ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์น้ำใช่ไหมคะ
ใช่
เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
สัตว์น้ำต้องอาศัยอยู่ใน
ค่ะ
สัตว์น้ำต้องอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ สัตว์น้ำอาศัยอยู่ในน้ำ มีมากมายหลายชนิดเลย แล้วเมื่อกี้ที่คุณครูเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เด็กๆดูภาพ เด็กๆได้ยินเสียง เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่ามีปลาอยู่ในนิทานเรื่องนี้กี่ตัวคะ ใครจำได้ยกมือ น้องก้าวค่ะ ก้าวเล็กครับ มีปลาอยู่ในน้ำกี่ตัวครับ
สี่ตัว
4 ตัว น้องก้าวบอกว่ามี4ตัว ไดมอนด์ครับ มีปลาอยู่ในน้ำกี่ตัวครับในนิทานเรื่องนี้ค่ะ 4 ตัว เอ๊ะ ใครจะจำได้อีกนะ น้องพอใจค่ะ กี่ตัวคะ
ค่ะ
มีปลากี่ตัวคะ
สองตัวค่ะ
2 ตัว น้องปริมค่ะ ปริมบอกว่ามี3ตัว น้องโอมดีกว่าค่ะ โอมไม่ยกมือ ยกมือคุณครูหน่อยค่ะ น้องโอมมีปลากี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
4 ตัวครับ ใครจำได้อีกว่ามีเอาน้องมังกรค่ะ
มีปลา500ตัว
500 ตัวน้องปวินในนิทานเรื่องนี้มีปลากี่ตัวครับที่ครูกรุณาอ่านให้ฟังมีปลากี่ตัวครับ
สามตัว
มี3ตัวเด็กๆขาขอบคุณค่ะเอามือลงเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะว่ามีปลากี่ตัว อะไรอยู่ในน้ำปลา3ตัวลองนับช่วยคุณครูสิคะ
ตัว หนึ่ง
1 2 3มีปลา3ตัวมีตัวใหญ่1ตัวตัวเล็ก2ตัว
สอง สาม
นอกจากมีปลา3ตัวแล้วเด็กๆอยากนับสัตว์น้ำในนิทานเรื่องนี้อะไรอีกคะอยากนับอะไรคะ อยากนับกุ้งโอเคครับ อยากนับกุ้งช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะว่ามีกุ้งกี่ตัวเด็กๆมองมาที่ หนังสือนิทานหน้านี้ค่ะมีกุ้งกี่ตัวคะช่วยครูนับหน่อยค่ะ
สองตัว
ลองนับสิคะให้อาสาสมัครออกมา1คนมานับให้คุณครูหน่อยค่ะปวินเหรอคะเชิญน้องปวินปวินยกเร็วมากเลยค่ะมาค่ะนั่งลงครับนับให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
หนึ่งสอง
ดังๆมี2ตัวน้องวินนับได้2ตัวอ้าว น้องมินมินค่ะ นั่งลงค่ะมินมินนับให้เพื่อนหน่อยค่ะ
หนึ่งสอง
มีกุ้ง2ตัวขอบคุณค่ะถูกไหมคะเด็กๆมานับพร้อมกันว่าถูกต้องหรือเปล่า
ถูก หนึ่
1
งสอง
2มี1 2มีกุ้ง3ตัวค่ะ เด็กๆนับจำนวนสัตว์ในนิทานแล้วอยากเล่นเกมนับจำนวนไหมคะ อยากเล่นไหมคะ อยากเล่น ไหนใครอยากเล่นยกมือ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันแต่ก่อนจะเล่นเกมคุณครูจะอธิบายเกมให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เราจะเล่นเกม จับกลุ่มสัตว์น้ำตามจำนวนที่คุณครูกำหนด
หยุดไว้
ตามที่ครูกำหนดนะคะเด็กๆจะเล่นยังไง 1เด็กๆจะต้อง เข้าแถวเป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลมทำได้ไหมคะ ได้
ทำได้
เดี๋ยวคุณครูจะแจกสัตว์น้ำให้เด็กๆคนละ1ตัวให้เด็กๆเป็นสัตว์น้ำนะคะแต่ละคนจะเป็นสัตว์น้ำแต่ละชนิดคนละกี่ตัวคะคุณครูแจ้งเมื่อกี้กี่ตัวคะ
หนึ่งตัว
1 ตัวแล้วเราก็จะเล่น เกมโดยการเดินร้องเพลงเป็นวงกลมตามที่เราเข้าแถวเป็นวงกลมเมื่อเพลงจบ คุณครูจะกำหนดให้เด็กๆนับจำนวนสัตว์ จับกลุ่มนับจำนวนสัตว์ตามที่ครูกำหนดเด็กๆจะต้องเข้ากลุ่มกันนะคะ พอจับ ตามจำนวนได้แล้วจะเข้ากลุ่มสัตว์ทุกคนเข้ากลุ่มตามจำนวนแล้วนะคะ เมื่อครบแล้วให้เด็กๆนั่งลง แต่ถ้ายังไม่ครบ ยังไม่ให้นั่งลงเด็กๆจะต้อง ไปหาเพื่อนไปหาสัตว์ตัวอื่นๆมาเป็นเพื่อนเราให้ครบตามจำนวนที่คุณครูกำหนด โอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะทั้งหมดแถวตรง มาเราจะมาจัดวงกลมกัน นักเรียนคะสีชมพูมาต่อทางนี้ค่ะต่อสีเหลืองด้านนี้นะคะเดินมาค่ะสีชมพูสีเขียวไปต่อสีเหลืองตรงนู้นค่ะน้องชามไปเดินไปสีแสดมาต่อทางนี้ค่ะ ต่อทางนี้นะคะจับมือเพื่อนเลยจับมือกันค่ะเป็นวงกลมจับมือกันมาค่ะมาค่ะเดินหาคุณครูด้วยค่ะเด็กๆขยายแถวไม่พิงนะคะไม่พิงนะคะ อย่าล้นไปทางนั้นมากลูกขยับเข้ามานิดนึงค่ะน้องมิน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 มิลินขึ้นมาค่ะมิลินขาขึ้นมา ขยับขึ้นมาใครอยู่ใกล้ชิดเพื่อนเกินไปขยับออกมานิดนึงค่ะเว้นช่องไฟด้วยนะคะน้องอิงฟ้าขยับมาค่ะลูกขยับมานิดนึง ขยับขึ้นมานิดนึงค่ะ โอเคเรียบร้อยหรือยังคะเรียบร้อยหรือยังคะถ้าเรียบร้อยแล้วเด็กๆปล่อยมือค่ะเราจะทดลองเล่นหนึ่งรอบก่อนหนึ่งเที่ยวก่อนนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะแจกสัตว์น้ำเด็กๆคนละ1ชนิด1ตัวใครอยากจะเป็นผู้ช่วยคุณครูยกมือ
หนู
น้องอิงฟ้า น้องก้าว น้องเอวา น้องณมนมา ถือคนละหนึ่งแล้วให้เด็กๆแจกเพื่อนนะคะแบ่งกันไปนะคะแบ่งกันไปหยิบสัตว์น้ำคนละหนึ่งตัวค่ะไปเดินแจกเพื่อนให้คุณครูหน่อยนะคะ น้ำมนต์ไปตรงนู้นค่ะไปเลยค่ะไปแจกเพื่อนเลยค่ะ เด็กๆหยิบสัตว์น้ำเลยค่ะ เด็กๆเดินแจกเพื่อนให้ครบค่ะ ทางหยิบ ทางหยิบตัวอะไรใช่ไหมคะ หยิบทางหยิบ ไปเพื่อนเนี่ยครบหรือยังคะแล้วอย่าลืมหยิบของตัวเองแล้วมาเข้าแถวเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะมาเข้าแถวเป็นวงกลมเหมือนเดิมครบแล้วค่ะ เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ
มานี่ก่อน
ไปน้ำมนต์ เรียบร้อยหรือยังคะพร้อมหรือยัง คะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงโปเลโปลาเด็กๆร้องเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
อ่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะเราจะทดลองเล่นหนึ่งเที่ยวก่อนนะคะ 1 2 3โป
โอเล
เล
โอเลโอลา โอ
โป
เล
เล
โอเลโอลา เด็กน้อยสอแขนมา มือซ้ายขวา
ทำเป็นคลื่นทะเล
ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับ
หนึ่ง
สองสามใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว
ให้เด็กๆคราวนี้นะคะให้เด็กๆจับกลุ่มสัตว์น้ำ2ตัว จับกลุ่มสัตว์น้ำ2ตัว
มันติดกันมาก
ถ้าใครได้คู่แล้วจับได้แล้วเข้ากลุ่มได้แล้วนะคะ
ไม่ต้องเข้ากลุ่มมันเกินสามไม่ใช่สามคนค่ะ
ใครเข้ากลุ่มได้แล้วได้2ตัวแล้วให้นั่งเงียบเลยค่ะจับมือเพื่อนไว้เดี๋ยวคุณครูดูท่าเรียบร้อยแล้วเราจะตรวจคำตอบ
อัลต้ากับชางจับมือกันสิ
ตรวจคำตอบได้หรือยังคะเรียบร้อยแล้วมาเด็กๆมาช่วยคุณครูตรวจคำตอบพร้อมกัน
ทำไมไม่จับ
กลุ่มนี้จะให้ตรวจกลุ่มไหนก่อนคะ โอเค นักเรียนช่วยคุณครูนับนะคะ ชูสัตว์ขึ้นค่ะ นักเรียนนับสิคะ
หนึ่
1
งสอง
2 ครบตามจำนวนไหมคะ
โอ้
ครบเก่งมากเลยมากลุ่มนี้บ้างชูสัตว์ขึ้นมาให้ครูดูหน่อยค่ะเป็นตัวอะไรคะมีกี่ตัวเด็กๆช่วยนับให้ครูหน่อยค่ะ1
สอง
2โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
พร้อมจะเล่นหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมายืนตรงเข้าแถวเป็นวงกลม
ยังไม่ได้มาอยู่กับฉัน
คราวนี้เราจะเริ่มเล่นแล้วนะคะเด็กๆเราจะเริ่มเล่นแล้วมาสาธิตการเล่นเรียบร้อยแล้ว มาค่ะอาจับมือ Are you ready? เริ่มโอเลโอเลโอลา โอเลโอเลโอลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมามือซ้ายขวา
เป็น ทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับ
1 2 ใครว่ายตามปลาวาฬจับตัว
2 3
ให้เด็กๆจับกลุ่มสัตว์น้ำ3ตัว
ออกไป
ให้เด็กๆจับกลุ่มสัตว์น้ำ 3ตัว
ออกไป มือกันจับมือกัน จับมือกัน
ถ้าใครจับกลุ่มสัตว์น้ำ3ตัวได้แล
จับมือจับ้มือจับมือได้ขึ้นมา
ว ให้นั่งนิ่งเลยค่ะ ให้นั่งนิ่งเลยค่ะ
ออกไป ออกไป ออกไปพอใจ พอใจ มันเกินสี่แล้ว
อ้าวทำยังไงดีคะเสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยังคะคุณครูจะ
จับมือจับมือเอวาไว้แน่ๆจับมือ
ตรวจคำตอบแล้วนะคะคุณครูจะตรวจคำตอบแล้วนะคะ
มันเกิน20
พร้อมหรือยังคะ
ออกไป นี่ไปอยู่กลุ่มหนูสิ
อ่ะพร้อมหรือยังคะเด็ก
พร้อมแล้วค่ะ
ๆมีใครยังไม่พร้อมไหมคะมีบางกลุ่มยังไม่จับมือกันแสดงว่ายังไม่พร้อม
หนูจับมือแล้วค่ะ
คุณครูจะตรวจกลุ่มที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกลุ่มไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วยกมือ
หนู
คุณครูจะเริ่ม ตรวจคำตอบใครนับได้3ถูกต้องเริ่มจากกลุ่มไหนดีคะ กลุ่มของน้องมิงมิงก่อน กลุ่มนี้เด็กๆคะคุณครูจะเริ่มตรวจคำตอบจากกลุ่มนี้แล้วนะคะดูสิคะว่าเด็กๆจับกลุ่ม3หรือเปล่านักเรียนช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ
1 2 3
กลุ่มนี้มีสัตว์3ตัวถูกต้องไหมคะถูกต้องเก่งมากนะคะ ต่อไปคุณครูจะมาถึงกลุ่มนี้แล้วนะคะเรามาตรวจคำตอบกันนักเรียนคะไหนดูสิคะมีสัตว์น้ำกี่ตัว นับให้ดูหน่อยค่ะ
มีแค่สองคนเอง
2 2แล้วเป็นอะไรคะนับต่อสิคะ น้องทามนับต่อสิคะลูก น้องทามเริ่มนับใหม่น้องทามจะนับก่อนใช่ไหมคะนับดังๆคะ1นักเรียนช่วยคุณครูนับด้วยนะคะเพื่อนนับแล้วนะคะ ครบ3ไหมคะ ถูกต้องไหมคะถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ไหนกลุ่มนี้มีสมาชิกกี่คนคะมีใครบ้าง กลุ่มนี้ม มีใครบ้างคะ อ่ะจับมือให้มั่นมีใครกี่คน จับให้มั่น ทำยังไงล่ะคะคุณครูก็ไม่รู้ด้วยเด็กๆจับกันเองทำไง เสร็จหรือยังคะ
นั่นไงนั่นไง
คุณครูจะตรวจกลุ่มนี้แล้วนะคะ มาชูสัตว์ขึ้น เด็กๆช่วยครูนับหน่อยค่ะ เด็กๆคะช่วยครูกรุณานับหน่อยค่ะ
1 2 3
2 4 กลุ่มนี้มีสัตว์น้ำกี่ตัวคะ 4 ตัว เราต้องการสัตว์น้ำกี่ตัวคะ 3 นะคะ กลุ่มนี้ยังไม่ถูกต้องใช่ไหมคะกลุ่มนี้ค่ะ เด็กๆช่วยกันนับให้เพื่อนหน่อยค่ะ 1 2 3 ครบตามจำนวนไหมคะ ครบ เราต้องการ 3 ตัวกลุ่มนี้ค่ะ เด็กๆช่วยครูนับหน่อยค่ะ 1 2 3 ครบตามจำนวน 3 ตัวที่ครูกำหนดไหมคะ ครบ เก่งมากเลยปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ นี่คือกลุ่มสุดท้าย ใช่ไหมคะเด็กๆ อ้าวชูขึ้นมา มีสัตว์กี่ตัวนับหน่อยค่ะ 1 2 3 ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนั่งประจำซีทของตัวเองก่อน
โอ้ยนี่ผมจะ
ให้เสียงดัง
หมดแล้ว
เสร็จแล้วเด็กๆหันหน้ามาหาคุณครูนะคะ นักเรียนคะเมื่อสักครู่เราเล่นเกมอะไรคะ เล่นเกมอะไรคะ อ๋อ ร้องเพลงโปเลโตลา แต่เราทำไมคะนักเรียน จับกลุ่มสัตว์น้ำใช่ไหมคะ
ที่คุณครูกำหนด
อ๋อ จับกลุ่มสัตว์น้ำตามที่คุณครูกำหนด บางคน จับกลุ่มได้ถูกต้อง นักเรียนคะ บางคน จับกลุ่มได้ ไม่ถูกต้อง ฟังดีๆนะคะ น้องเฟรมขา ทำไมเพื่อนบางคนเข้ากลุ่มได้ไม่ถูกต้องเพราะอะไรคะลูก ตอบดังๆค่ะคุณไม่ยินค่ะ
เพราะว่าช้า
เพราะว่าเพื่อนช้า ใครจะบอกคุณครูได้อีกคะ น้องเอวา เพราะอะไรคะ
เพราะเพื่อนไม่เร็ว
เพื่อนอะไรนะคะ
เพื่อนไม่นั่ง
เพื่อนไม่นั่งกับเพื่อนเร็ว น้องปวินคะ พูดดังๆลูกไม่ดัง
เขาวิ่งไม่ทัน
เขาวิ่งไม่ทันกลุ่ม น้องอิงฟ้าค่ะ
เพื่อนไม่ดูว่ามีกี่คน
เพื่อนไม่ดูว่ามีกี่คน น้องมังกรครับ
ก็ไม่วิ่งไวๆครับ
เพื่อนไม่วิ่งไวๆ น้องอันนาค่ะ
ไม่เรียกเพื่อนค่ะ
ไม่เรียกเพื่อน น้องไดมอนด์ครับ อ๋อไม่เรียกเพื่อน น้องมินมินค่ะ
ไม่เรียกเพื่อน
ไม่เรียกเพื่อน ไอคอนล่ะคะ
ไม่เรียกเพื่อน
ไม่เรียกเพื่อน มาเรามาช่วยกันสรุปแล้วนะคะ ตอนนี้ทำไมเด็กๆจึงเข้ากลุ่มไม่ทัน เพราะว่าเพื่อนบางคน วิ่งไปเข้ากลุ่มช้าที่เด็กๆบอกใช่ไหมคะ
ใช่
วิ่งเข้ากลุ่มช้า สองบางคนไม่เรียกเพื่อน สามบางคนเป็นไงคะนักเรียนนับจำนวนถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้อง เข้าเกินจำนวนที่คุณครูกำหนด หรือเข้า ไม่ครบตามจำนวนที่คุณครูกำหนด นะคะ วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกมากเลย สัตว์น้ำอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ
ใน
สัตว์น้ำอาศัยอยู่ในน้ำ สัตว์น้ำมีหลายชนิดไหมคะ
มีหลายชนิดค่ะ
มีหลายชนิดเช่นอะไรคะน้องไอคอน มีอะไรอยู่ในน้ำบ้างคะสัตว์น้ำ
มีปลา
มีปลา มีอะไรอีกคะไดมอนด์ น้องเฟรมล่ะคะ
ปลาหมึกครับ
มีปลาหมึกค่ะ โอเค เข้าใจแล้วสัตว์น้ำสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำมีอะไรบ้าง วันนี้ให้เด็กๆนำเกมที่คุณครูเล่นไปเล่นกับเพื่อนๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ เด็กๆชอบไหมคะ
ได้
ชอบ แล้วเราก็ไปฝึกนับจำนวนด้วย โอเคไหมคะ?